จำไว้นะ ผู้ชายที่ฉลาดเขาจะเลือกรักผู้หญิงจากคุณสมบัติสี่อย่างนี้ หนึ่ง ผู้หญิงที่ไม่หยิ่งไม่ทะนงตัวว่าเก่งกว่าใคร การที่จะมีแฟนสักคนไม่ใช่ว่าผู้หญิงจะเลือกได้ฝ่ายเดียวนะ ผู้ชายเขาก็เลือกได้เหมือนกัน แล้วถ้าผู้ชายต้องมีแฟนเป็นผู้หญิงที่มีความเย่อหยิ่งทะนงตัวว่าเก่งกว่าผู้ชาย บงการผู้ชายให้ทำนั่นทำนี่ กดเขาให้ต่ำลง ต้องการให้ผู้ชายอยู่ใต้การควบคุมของตัวเอง แบบนี้ผู้ชายฉลาดฉลาดที่ไหนเขาก็ไม่เลือกนะ เพราะในความรู้สึกของผู้ชายเขาก็ไม่อยากได้ผู้หญิงแบบนี้แน่นอน การที่มีแฟนแบบนี้มันทำให้เขารู้สึกว่าเขาด้อยกว่า ถ้าถูกผู้หญิงบังคับมากไป เขาก็จะเสียความเป็นผู้นำ เพราะฉะนั้นผู้หญิงทุกวันนี้สวยแค่ภายนอกไม่ได้ ต้องมีวุฒิภาวะทางอารมณ์ ต้องไม่ทำอะไรที่ทำให้ผู้ชายรู้สึกว่าด้อยกว่า สอง ผู้หญิงที่ฉลาดทันคน ข้อนี้ไม่ต้องสงสัยเลย เพราะผู้ชายที่ฉลาดเขาจะมองผู้หญิงแบบนี้เป็นอันดับแรกๆเสมอ เพราะจะมีความทันกันในทุกๆเรื่อง ประมาณว่าไม่ต้องพูดอะไรมากก็เข้าใจกันแล้ว และผู้หญิงที่ฉลาดมีไหวพริบดี จะสามารถจัดการอะไรได้เอง โดยที่ผู้ชายไม่ต้องมาคอยบอก ถ้าเพิ่งคบกันได้พูดคุยกันไม่นาน ผู้ชายเขาก็รู้แล้วว่าจะไปกันได้ไหม ศีลเสมอกันหรือเปล่า เพราะฉะนั้นสติปัญญาไหวพริบเป็นสิ่งที่ผู้ชายฉลาดต้องการจากผู้หญิงมากๆ สาม ผู้หญิงที่รู้งานมีความเป็นทีม ถ้าจะพูดกันง่ายๆก็คือมีความสามัคคีกับเขานั่นแหละ มีความคิดอะไรที่คล้ายๆกัน ไปในทิศทางเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้ เป็นแฟนที่ดีก็ได้ ไม่ใช่ว่าต่างคนต่างมีความคิดกันไปคนละทาง เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่คิดเห็นไม่ตรงกันบ่อยๆ และฝืนกันมากๆ บางทีผู้ชายที่ฉลาดก็อาจจะไม่เลือก เพราะการมีความรักเขาต้องการคนที่มา support ช่วยส่งเสริมกันให้ดีขึ้น การที่ผู้ชายฉลาดเขาจะเลือกผู้หญิงสักคน ผู้หญิงคนนั้นจะต้องทำให้เขาไม่รู้สึกกังวล และมีความเข้ากันได้กับเขามากๆ สี่ ผู้หญิงที่ฉลาดทางอารมณ์ ก็คือเป็นผู้หญิงที่จัดการอารมณ์ตัวเองได้ แม้ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่แย่แค่ไหน ก็สามารถมีสติประคองตัวเองไว้ได้ตลอด ผู้หญิงลักษณะแบบนี้ ผู้ชายจะชอบมาก แต่หากผู้ชายเขาต้องเจอกับผู้หญิงที่ชอบเหวี่ยงชอบวีน ขาดวุฒิภาวะทางด้านอารมณ์ เจออะไรนิดหน่อยก็เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตไปหมด ผู้ชายเขาก็จะคิดแล้วว่าถ้าอยู่ด้วยกันน่าจะไปกันไม่รอด และถ้าผู้ชายเขามีฐานะดี มีธุรกิจมากมาย คนที่อยู่ข้างกายของเขาก็จะต้องเป็นคนที่มีวุฒิภาวะมากพอ ถึงจะช่วยค้ำจุนกันได้